มาเปลี่ยนอาวุธแป๊บ เอ้า อัน ID ไหนวะเนี่ยที่กูเล่นเนี่ย <laughs> ทำไมรู้สึก เอ้ยไม่ใช่ เอ้ย ไอ้นี่ก็ไม่ สงสัยอีก ID นึงมั้ง ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ มัน ID ไหนวะ นี่ก็ไม่ใช่ เอ๊ะ แล้ว ID นี้กูเล่นอะไรเนี่ย <laughs> เออแฮะ ไอ้นี่มันมีแต่มอดสโคปนี่หว่า แน่นอนอยู่แล้ว อันไหนว่าใหญ่กว่ากันวะ นี่แหละ น่าจะใช่ อ๋อ สีสวย อันนี้ก็ใส่เก็บเสียงด้วย อะไรเนี่ย Accuracy ทำไมไม่ร้อย ไม่ร้อย ไม่เอา ไม่เล่น อ้าว FN อ๋อ คนละอัน อันนี้ก็ FN ใช่ไหม เออ คนละอันแฮะ 57 นี่ นี่ ปืนนี้ชอบ ว้า ไม่มี อ้าวไม่มีคนเล่นเลยเหรอ เดี๋ยวก็มีคนตาม เสียงเข้าไมค์แน่เลยตืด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 เนี่ย โอ้ยเสียง ว้า สนั่น สนั่นลั่นทุ่งแล้วกัน 100% นี่ดีกว่า ทอ ว้าว เสียงโอ้โห ใช้กระสุนอะไรวะเนี่ย ก็เท่ากับไอ้นั่นนี่ S&W อ่ะ 500.5.50 ไม่เท่า ไหนว่าจุด นี่ ไอ้นั่นมันจุด44แมกนัม เนี่ยทำไม cursor ไม่มีวะ อย่าบอกนะมันถือว่าเป็น snipe อ้าวไม่ตาย นี่ดีกว่า100 นัด กับ 1911 Silent ปลดยากมากรู้สึกจะต้อง ฆ่า20ตัว โดยไม่ตาย มั้ง โอ้โหก้อนเดียว skill ช่วยให้ คุมเป้าได้ ตรงขึ้น เยี่ยม Minigun <laughs> ที่ตายเยอะๆไม่ใช่แล้ว มันนั่งยิงอย่างนี้แหละ <laughs> ใส่สเกลไม่ได้ใส่อะไรเลย แอดเรา เพิ่ม damage เพิ่มเกราะนิดหน่อย พอเอาตัวรอดได้ นี่ไง คุมเป้า ต้องใช้พวกปืนกลหนัก มันถึงจะมีประสิทธิภาพสูง แต่ไอ้พวก Assault ก็ใช้ได้นะ นี่ skill snipe แต่ผมเอา Assault นำนิดนึง2ขีด 2ขีดก็ผมก็ได้ skill พิเศษ ของหน่วย Assault นี่ เห็นแสงแวบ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  ได้ยินเสียงยิง ได้ยินเสียงคน แล้วก็รู้ว่า ยิงมาจากทางไหน อ๋อ mortar เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ เอาไปรีได้ไปรีแล้ว <laughs> นี่ clan We are friend อยู่ตั้งแต่สมัยประถมมั้ง ประถมมัธยมอ่ะมัธยมแหละ โอ้แต่ละคน ไปเวลนั้นกันแล้วเหรอ ผมก็หยุดมา5 ปีได้ นี่ skill Assault skill snipe นี่ anti flare optic คือป้องกันแสงวิบวับวิบวับ แล้วก็อะไรไม่รู้จำไม่ได้อ๋อไอ้นี่ป่ะ ไอ้ที่กดซูม น่าจะใช่นะ Destroyer เพิ่มเกราะและ damage เลือด อันนี้ของ Gunsmith ไอ้ที่ปืน Uzi อันนี้ Scout ไม่รู้มันแก้ bug ยัง กล้องมันใช้ไม่ค่อยได้ ไปละ